สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้เด็กๆกำลังกินหนอนกันอยู่นะครับ เป็นหนอนอบแห้งครับผม นี่น้องมีตังนะครับ น้องมีตังเด็กแสบกำลังกินอยู่ กินหนอนอบแห้งอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวข้างบนน่ะ ไอ้ฝั่งนี้ เป๋าตุงสุดหล่อเนี่ย คาบเข้าไปกินข้างในนั่นน่ะ ฮะ ลูกหมาเอ้ย เป๋าตุงเอ้ย ลงมาอีกลูก แล้ว ลงมากินข้างล่างเลย ลงมากินข้างล่างกับมีตังอยู่แล้ว ลงมา หมดยัง อ้าว มาเอา ลูกหมาเอ้ย ขี้เกียจลงมากินอีก เอ้ย เป๋าตุงสุดหล่อเอ้ย เด็กอ้วน เด็กอ้วน กินหนอนอบแห้ง อืม นี่มีตัง มีตังเด็กแสบ สองตัวนี้จะติดพ่อ จะชอบออกมาหามาเล่น แต่สองตัวนั้นหายไปเลย ที่มีทองหัวล้านน่ะ กับน้องถุงเงินคนสวยอ่ะ ทำไมหิว